หิวว่าขับรถทั้งวันเลยดูซิจะหาร้านอะไรกินก็ไม่มี นี่อยู่แถวประชาอุทิศ1มันจะมีอะไรที่หากินได้สะดวกสะดวกบ้างไหมเนี่ยอะไรอ่ะนั่นอะไร อู้นี่นั่น เคเอฟซี Drive Thru รอดตายแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวฝากท้องกับ เคเอฟซี Drive Thru ที่ปั๊ม SUSCO ดีกว่า เดี๋ยวไปสั่งอะไรกินกัน
เคเอฟซี ไดร์ฟทรูสวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่อยากได้ข้า'วยำไก่แซ่บนะคะ2กล่อง
ข้าวยำไก่แซ่บนะคะลูกค้ารับพร้อมเครื่องดื่มด้วยไหมคะ
พร้อมเครื่องดื่มด้วยค่ะ
ค่ะทั้งหมดรายการถูกต้องตามหน้าจอเลยนะคะ
ไหนคะ
158 บาทค่ะลูกค้าชำระเงินหน้าต่างหนึ่งได้เลยค่ะ
แค่เนี้ยสั่งแล้วง่ายมากเลย แค่มาอยู่ที่ หน้าตู้ลำโพงก็จะมีพนักงานเนี่ย มารับออเดอร์ เราก็สั่งออเดอร์ผ่านตู้เลย แล้วก็ขับรถนี่มาตรงจุดชำระเงิน ค่ะ เท่าไหร่คะ
สวัสดีค่ะ158 บาทจ้า
158 บาทนะคะ ข้าวยำไก่แซ่บ2ใช่ไหมคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
ลูกค้ารับเป็นเป๊ปซี่อะไรดีคะ
เป๊ปซี่แม็กค่ะ
เป็นแม็กทั้งสองเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ประมาณ200 บาทค่ะลูกค้ารอรับอาหารหน้าต่างข้อสองได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หน้าต่างข้อสองนะคะ
แล้วก็จะไปจุดที่3ก็คือจุดที่รับออเดอร์ นี่นะนี่หายนี่ค่ะ นี่ตรงนี้เป็นจุด pick up อาหารที่นี่นะคะ นี่ สะดวกสบายรวดเร็วมาก ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเท่านั้นเอง ออเดอร์จอดเพลินๆไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้สั่งข้าวยำไก่แซ่บไป2ชุด จะว่าเป็นเมนูโปรดเลย เพราะว่ามากินที่นี่กินกี่ครั้งกี่ครั้ง รสชาติก็มาตรฐานเหมือนเดิม แซ่บจริงๆ แล้วเนี่ยสามารถกินในรถได้เลยนะคะ ถ้าเป็นไก่เป็นฉีกก็อาจจะเลอะไม้เลอะมือ แต่ว่าตัวข้าวยำเนี่ย เวลารถติด เวลาผ่านมาเจอการจราจรหนักๆเนี่ย drive thru แวะมากินในรถได้เลย สะดวกสบาย เนี่ยค่ะออเดอร์ก็จะเสร็จแล้วแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ใช้เวลาไม่นาน มาแล้วล่ะคะ ค่ะนี่ข้าวยำไก่แซ่บ แล้วก็เครื่องดื่มเป๊ปซี่แม็กใช่ไหมคะ
เป็นเป๊ปซี่แม็กค่ะลูกค้า
ค่ะ นี่มาแล้วเป๊ปซี่แม็กค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ มาอยู่ที่ร้าน เคเอฟซี เปิดใหม่อยู่ที่ปั๊ม SUSCO สาขาประชาอุทิศ1นี่ก็เป็น Drive Thru ขายอาหารฟาสต์ฟู้ดอย่างนี้ค่ะ จะมีไก่ เคเอฟซี มาให้บริการ เป็นร้านที่หรูหราดูทันสมัย แล้วก็มีเมนูให้เทียบเท่ากับเมนูที่อยู่ในห้างใหญ่ๆเลย ไอ้นี่ดูกรอบมากเลย อร่อยหรือเปล่า นี่ ไก่นักเก็ตอย่างนี้นะคะนี่จีนปึ๊บ นี่เป็นไก่กรอบเห็นไหม จิ้มไก่นี้ก็ได้ มาด้วยกัน มาใช้บริการ เคเอฟซี ที่ร้านตอนนี้นะครับ เขาจะให้แก้วมาคนละใบสามารถเติมได้ไม่อั้น แต่ถ้าเป็นไดร์ทรูก็ชุดไข่ชุดมันก็สะดวกเป็นไดร์ทรูก็ซื้อกลับบ้านแต่ถ้าจะแวะมากินที่ร้านเขาก็มีพื้นที่ให้ลูกค้าได้นั่งรับประทานอาหารภายในร้านด้วยข้าวยำไก่แซ่บ เคเอฟซี เมื่อกี้สั่งซื้อแบบไดร์ทรูแล้วแต่ว่าทนหิวไม่ไหวก็เลยวกกลับเข้ามากินในร้าน หน้าตาข้าวยำไก่แซ่บจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เป็นข้าวยำไก่แซ่บก็คือปรุงแบบลาบ ใช้ไก่กรอบมาปรุงแบบลาบ มีความหอมมากเนี่ยเขาหุงข้าวได้ นุ่ม เหมาะกับการจะซื้อแล้วก็ไปกินบนรถได้ สะดวกสบาย
ซัสโก้เราก็จะเน้นบริการหลากหลายให้กับลูกค้าของเรานะครับ สาขานี้เป็นสาขาประชาอุทิศ1นะครับในเขตทุ่งครุ เคเอฟซี มาเปิดบริการเป็นแห่งแรกในปั๊มซัสโก้ของเรานะครับโอ้ไก่ เคเอฟซี นี่เป็นอาหารโปรดของผมเลยนะครับโดยเฉพาะไก่กรอบ original นะครับ
จริงๆก็ทานมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับชอบทุกเมนูเลยจะมีทั้งไก่แซบไก่วิงแซบนะครับไก่กรอบ original นะครับทอดไข่แล้วก็โดนัทกุ้งก็ชอบหมดเลยครับ
เยี่ยม สุดยอด สถานีบริการแห่งนี้นะครับก็ตั้งอยู่ถนนประชาอุทิศเขตทุ่งครุนะครับใกล้ๆสน.ทุ่งครุเลยนะครับเชิญใช้บริการกันเลยนะครับ
มาอุดหนุน เคเอฟซี Drive Thru ที่ปั๊ม SUSCO สาขาประชาอุทิศเขตทุ่งครุด้วยนะคะ เย้